สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมมากันกับ คิวมินซีนั่นเองนะครับ น้ำกระชายขาวและน้ำขิงนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ของคิวมินซีเนี่ยเขามีออกมาเนี่ย ก็ประมาณสองตัวนะ ถ้าเท่าที่ผมเคยเห็นมันจะเป็นไอ้ น้ำขมิ้นชันเนี่ยไหมโอ้ยนั่นสีเข้มเลย แล้วก็อีกอันนึงมันคืออะไรอะมานูก้าฮันนี่หรืออะไรเนี่ยแหละ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่อันนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เขาเพิ่งออกล่าสุดเลยก็คือน้ำกระชายกับน้ำขิงเนี่ยครับ ผมก็เลยลองอะไรเข้าไปในปากวะเนี่ย ผมก็เลยจับมาลองรีวิวกันดูเลยนะครับ
Okay.
มาเรามาลองกันกับ น้ำกระชายขาวกันก่อนเลยนะฮะ เอ้ยแต่ว่าของคิวมินซีเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ สีแบบว่าใส กว่า โดยทั่วไปนะ ถ้าเท่าที่สังเกต บางค่ายนี่จะขุ่นกว่านี้หน่อยฮะ แล้วก็ไม่มีตะกอนด้วยนะ ตะกอนที่ก้นก็ไม่ค่อยมีด้วย แต่เดี๋ยวเราลองมาดูรสชาติกันดีกว่า อืม มันเหมือนมันออกไปทาง กลิ่นไปทางเลมอนเหรอ <laughs> ทำไมได้ได้กลิ่นเลมอนชัดกว่า อืม เนี่ย กลิ่นเลมอนขึ้นมาเลยอะ
Wow.
แล้วก็มีความเป็นแบบน้ำผึ้งหน่อยๆมา กลิ่นกระชายถือว่าน้อยกว่านะครับ ถ้าเทียบกับของไอ้ทิปโก้ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้นะ ถือว่าเบาบางมาก รสชาติดีว่ะ กลิ่นแม่งแอบเหมือนสับปะรดว่ะ คือมันเหมือนเลมอนมากกว่า มันเหมือนแบบ น้ำเลมอนผสมกระชายแค่นั้นนะครับ ความเป็นกระชายมันไม่ค่อยมีอ่ะ แต่ว่าเปรี้ยวนี่คือโหเปรี้ยวจัดเลยอ่ะ เออ แต่ถูกใจผมนะ <laughs> แบบเนี้ยผมชอบ มา เรามากันที่น้ำขิงกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่สีก็จะเข้มกว่าน้ำกระชายเนี่ย ดูดิว่าตัวนี้มันจะเหมือนกันไหมแบบเป็นน้ำเลมอนแล้วก็เป็นขิงผสมเบาๆมา หรือเปล่านะ อืม อันนี้กลิ่น ความเป็นขิงนี่แบบ เออ ขึ้นมาเลยอ่ะ ชอบขิงก็ได้แล้วอ่ะ อื้อหือ สายขิงนี่ชอบเลยอ่ะ โอ้ยมันแบบ มันความเป็นขิงมันแบบเต็มเต็มอ่ะทั้งเผ็ดแล้วก็แบบมีร้อนๆนิดนึงด้วยนะ
Wow.
เอ้ยเขาผสมลงตัว เจ๋งเจ๋งว่ะเออขนาดผมไม่ค่อยได้แบบเป็นสายที่แบบทานน้ำขิงหรืออะไรนะผมยังรู้สึกแบบ เออแม่งถึงรสดีอ่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ไปหาซื้อมาลองทานกันได้นะครับมันเพิ่งออกใหม่กันเลยทีเดียว
Okay.
วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย